Who let the dogs out? Who let the dogs
วันนี้เราจะมาเสนอสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับกล้องครับจับคุณป๊อปก่อน ขอจับคุณป๊อปแป๊บนึงนะครับ คุณป๊อปนะครับเขาได้สนับสนุนตัวอาบน้ำที่โพไซดอนครับ มีเด็กๆกระหนาบข้างเลย ไปอาบน้ำได้ หมื่นอะไรครับ อาบน้ำฟรีตลอดปีเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ต่อไปครับ ต่อใครครับ ต่อไปคุณน้ำนะครับ คุณน้ำครับ ขอมองกล้องนิดนึงครับ อ๋อแอร์เบดหนึ่งคันนะครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรวะ
ใครทำรายการ
อ๋อใช่ทำรายการนะ โอเคครับ เอาไว้ตากล้องขี่ตาม ต่อไปคุณเอิญครับ คุณเอิญมองกล้องนิดนึงครับ เป็นครีมบำรุงผิวของเรานะครับ บำรุงอะไรครับ ขาวขึ้น แล้วมันขาวได้จริงไหมครับ
ให้ยาให้ยาให้ยาด้วยครับ ให้ยาด้วยฮะ ยาแก้
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?